Tombow Monograph นะครับเป็นดินสอจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นดินสอกด ซึ่งในซีรีส์ของเขาเนี่ยก็จะมีหลากหลายรุ่นให้เลือก แล้วก็หลากหลายสีด้วยนำมารีวิววันนี้จริงๆผมเคยนำเสนอไปเมื่อนานมากแล้วนะครับ น่าจะช่วงโควิด 2019-2020 อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่ได้ลงลึกอะไรมาก วันนี้ก็เลยมารีวิวซ้ำแต่ผมมีไม่ครบนะครับ จริงๆแล้วในซีรีส์สีของเขาเนี่ยจะมีมากกว่านี้อีก จะมีส้มชมพู เหลืองแล้วเขียวหรือว่า ฟ้ารวมถึงอาจจะขาวแล้วก็สีอะไรต่างๆมากกว่านี้นะครับ ถ้าผมไม่ลืมที่จะ นำภาพมาแปะตรงไหนสักที่หนึ่งให้เห็นว่าในซีรีส์เขาเนี่ยจะมีสีอะไรบ้างครับให้เลือก ก็ ค่อยดูกันแล้วกันนะครับ โทรศัพท์ผมมันมีปัญหาเรื่องเวลาโฟกัสใกล้ๆ แล้วมันจะล็อกนะครับ มันจะบันทึกต่อไม่ได้มันค้างApple น่าจะต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้แหละนะครับผม ปัจจุบันตอนนี้ผมมีอยู่แค่ 2 สีนี้นะครับ จริงๆ เคยมีสีเหลืองแต่ผมให้เพื่อนไปแล้ว เดี๋ยวส้มชมพูเหลืองค่อยไปตามขาวด้วยนะครับ Monograph ก็เป็นชื่อสิ่งประดิษฐ์หรือว่าชื่อรุ่นนะครับของดินสอ 2 ด้าม 2 เล่มนี้ ส่วนเวอร์ชันจะเป็น Neon Color นะครับ ถ้าลองขยายตรงนี้ดูจะเห็นว่า Neon Color Neon Color นะครับ เป็นสี จ้าจ้าเจิดเจิดจ้านะครับ สีแบบสว่าง จะเรียกว่าสีนีออน สีแบบสว่างสว่างแพ็กเกจเขาจะให้เห็นชัดๆเลยตรงนี้ก็คือ จะเป็นสีเหลืองเข้มนะครับ พร้อมกับสัญลักษณ์ตรงนี้ก็คือเป็น Neon Color Mechanical Pencil 0.5 พร้อมกับยางลบ ด้ามนี้ผมซื้อจากสยามนครินทร์175 บาท แต่นี่คือราคาเมื่อปี 2020 หรือ 2019 ไม่รู้นานแล้วนะครับ ส่วนด้ามนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าซื้อจาก B2S หรือว่าจากร้านเครื่องเขียนอะไร หรือว่าสั่งออนไลน์มาจำไม่ได้นะครับ ส่วนสีอื่นๆ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวค่อยมาถ่ายรีวิวแยกอีกทีหนึ่งตอนรวมซีรีส์ แต่ตอนนี้ดูอย่างนี้ไปก่อนแล้วก็ดูภาพ insert ตรงไหนไปสักที่หนึ่งก่อนนะครับ เราลองมาดูด้านหลังกันก็จะมีรหัสของสีนะครับอยู่นะเขาจะระบุไว้ตรงนี้ว่าเป็น DPN 134E กับ 134B ซึ่งแน่นอนนะครับ ถ้ามันมี 6 สีก็ต้อง A B C D E F อะไรแบบเนี้ย ถ้ามี 6 7 8 ก็มากขึ้นไปก็ไล่ไปเรื่อยๆ นี่เป็นวิธีเปลี่ยนยางลบนะครับ วิธีเปลี่ยนไส้ วิธีใช้งานฟูเรล็อกก็คือล็อกได้กับเขย่าได้นะครับ กดคลิกก็ได้ แล้วแต่ผู้ใช้งานเลยว่าต้องการจะใช้งานยังไง เดี๋ยวเราลองแกะเป็นตัวอย่างสักอันหนึ่งก่อนละกันนะครับผมมาให้ดูว่าข้างในเนี่ยดีไซน์เขาเป็นยังไงนะครับ เผื่อว่าจะเป็นข้อมูลให้ซื้อใช้งาน ผมคงไม่ต้องแกะอันนี้ให้ดูเนาะมันต่างแค่สีเท่านั้นนะครับ โอเค ตัวดินสอก็จะเป็นดินสอกดที่ด้ามเป็นพลาสติกนะครับ แต่หัวตรงนี้นะครับที่ lead pipe กับตัว ยางลบด้านท้ายเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่น่าสนใจมากๆนะครับ ลองวัดความยาวคร่าวๆดูก่อนละกันนะ ความยาวอยู่ที่ราวๆประมาณ 5.88 นิ้วนะครับที่ 14 จุด 14 จุดเท่าไหร่นะ 14.8 เซนติเมตรละกัน น้ำหนักพร้อมไส้และยางลบพร้อมใช้เลยนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ลองดู 17 กรัมนะครับ ก็ไม่ได้หนักมาก อันนี้ผมคงไม่ต้องถ่ายคู่กันให้ดูกับสีน้ำเงินนะ แต่เรามาดูดีไซน์กันนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าตัวดินสอเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ มันก็เลยทำให้ตัวดินสอเนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างเบา เมื่อเทียบกับดินสอไซส์ประมาณนี้ ด้ามอ้วนๆขนาดนี้นะครับ มันจะ 24 กรัมบ้างอะไรบ้าง มาดูกันที่ส่วนหัวก่อนเลยนะครับ เป็นส่วนที่น่าสนใจตรงที่ว่าบริเวณหัวดินสอเนี่ยจะเป็น lead pipe หรือว่าเป็นตัวท่อส่งไส้เนี่ยที่เป็นโลหะยื่นออกมาทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถจะเขียนหรือว่าจดในพื้นที่ที่มีความแคบนะครับ เขียนเข้าไปในกระดาษเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สามารถจะ control หัวดินสอได้สะดวก นอกจากนี้มันยังไม่บังด้วยเวลาเราเขียน เพราะว่ามันอยู่ห่างจากตัว ก้านจับเยอะอยู่นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นโลหะนะครับทั้งหมดเลยนะ ก็ดูมีคุณภาพ แล้วก็บริเวณท่อด้านในตรงนี้ที่เป็นส่วน grip เนี่ยจะเป็นสีใสแต่เป็นสีเขม่าหน่อยๆนะครับ มันไม่เชิงว่าใสปิ๊งนะ มันจะใสแบบ มีความเป็น smoke นิดๆนะครับ เราจะเห็นกลไกภายในเนี่ยเป็นกลไกสีดำ ซึ่งกลไกนี้จะเป็นกลไกของดินสอกดเมื่อใช้งานมันจะมีการขยับเข้าออกนะครับ มีสปริงช่วยดัน ตรงนี้จะมีสัญลักษณ์ Tombow พร้อมกับโลโก้ แมงปอนะครับ เพราะ Tombow ก็คือแมงปอนั่นเองเนาะ ตัวด้ามเป็นพลาสติกสีสดใสตามชื่อสีนะครับ อันนี้น่าจะเป็น neon green มั้ง ส่วนอีกด้ามจะเป็น neon blue แล้วมันจะมี orange มี pink มี white นะครับ ดำผมไม่รู้ไม่แน่ใจว่ามี yellow ก็มีด้วยนะครับ ดำผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะในซีรีส์นี้ บอกชัดเจนว่า made in Japan คือทำในญี่ปุ่น แล้วก็จะมีสัญลักษณ์บอกว่าถ้าดันไปด้านหลัง ก็คือตัวดินสอจะกดไม่ได้นะ มันจะล็อก ใช้งานไม่ได้นะครับ ส่วนลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถกดไส้ให้ยืดออกมาได้ ซึ่งตรงนี้แหละเป็นกลไกที่น่าสนใจตรงที่ว่าถ้าเราใช้งานเนี่ยเราคลิกดินสอปกติก็เลื่อนแบบนี้ ปกติดินสอกดตรงตูดใช่ไหม แต่ว่า Tombow เขาออกแบบให้เลื่อนตรงคลิปนี้นะครับ และถ้าเราต้องการจะเลื่อนไส้ด้วยการเขียนไปแล้วไม่อยากจะเอื้อมมือมากด เราสามารถจะกดคลิปลงมาเพื่อปลดล็อก และเขย่าไส้ออกมาได้นะครับ ตอนนี้ไส้โผล่มานิดเดียว เห็นไหมครับว่าไส้ยืดออกมายาวมากนะ ลองขยายภาพดู เห็นไหม ทุกครั้งที่ผมเขย่า นะครับ ไอ้พิสตันตรงนี้แหละ มันจะทำหน้าที่เป็นตัวดันไส้ออกมา เพื่อเวลาเราเขียนไปแล้วเขย่าทีเขียนเขย่าอย่างเงี้ย ก็ทำให้ไส้เลื่อนออกมาข้างหน้านะครับ แล้วก็ท้ายเนี่ยจะเป็นส่วนที่หุ้มพลาสติกแข็งๆคล้ายๆยางไว้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะหมุนยางลบออกมา ใช้งานได้นะครับ ซึ่งท้ายยางลบเนี่ยเป็นยางลบที่ยาวมากๆเลยนะครับ ปกติเราจะไม่ค่อยเห็นยางลบท้ายดินสอที่ยาวขนาดนี้ อย่างมากก็ประมาณแค่ 5 มิล แต่อันนี้คือโคตรยาวเลยนะ ทำให้ใช้งานได้นานนะครับ กว่าจะหมด ส่วนการเติมไส้ก็คือจับตรงท้ายแล้วดึงขึ้นตรงๆ เอาไส้ใส่เข้าไปนะครับ จากนั้นก็ดันตัว ท้ายดินสอปิดไม่ให้ไส้หลุดไหลออกมานะครับ แล้วยางลบก็มี spare ขายแยกด้วย คลิปก็เป็นคลิปใสนะครับทำด้วยพลาสติก มันจะมีความใสประมาณหนึ่งนะ แต่ตรงเนี้ยใสมันดูเหมือน smoke smoke หน่อยๆ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันใสปิ๊งเลยหรือว่ามัน smoke นะครับ แล้วด้านในมันจะมีกลไก เห็นไหมฮะ เป็นลูกตุ้มหรือว่าเป็นลูก weight น้ำหนักนะครับ คอยกระแทกให้ไส้ขยับออกมาเวลาเราเขย่าตอนที่เราไม่ได้ล็อก แต่ถ้าเราล็อกแบบนี้อยู่ดันขึ้น มันจะเขย่าไม่ออกนะเพราะกลไกนี้มันจะไม่ทำงานนะครับ นี่ก็เป็นรุ่น Neon Color ซึ่งปัจจุบันตอนนี้ผมมีอยู่แค่ 2 สีเท่านั้นคือเขียวและน้ำเงินหรือฟ้าตะกี้ที่เอาให้ดูนะครับ เนี่ยสองสีแค่นี้นะครับ จริงๆมันออกมาหมดแล้วครบแล้วแต่ผมซื้อมาได้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปตามหา High Visible Orange High Visible Pink Yellow แล้วก็ White นะครับซึ่งสีขาวเนี่ยมันคล้ายกับขาวรุ่นธรรมดา แต่เขาบอกเป็นนีออน เดาว่าถ้าเกิดใช้แสง UV ส่องมันน่าจะแสบสันใช้ได้เลยนะครับ นี่คือ Tombow Monograph ส่วนการเขียนอะไรก็เหมือนดินสอกดทั่วๆไปนะครับ ก็คือด้ามเป็นพลาสติกเบาๆ เขียนถนัดดีลบง่ายด้วยนะ หมุนๆลบๆสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือว่าคนทั่วๆไปที่ต้องการจะใช้งานดินสอกดคุณภาพสูงนะครับ ด้าม100กว่าบาท มัน 149 จนถึงประมาณ 190 ถึง 200 บาทแล้วแต่ร้านนะครับ แต่ว่าผมซื้อมาบางเล่มก็ 175 บางเล่มก็ 140 กว่า บางเล่มก็สูงหรือต่ำกว่านั้นเป็นไปตามราคาของแต่ละร้านนะครับที่เขากำหนดมานะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในซีรีส์ดินสอกด Tombow Monograph นะครับ เป็นสี Neon Color สวยๆนะครับ insert รูปให้ดูแล้วนะว่ามีกี่สีนะครับ ก็ไปตามล่ากันเองชอบสีอะไรก็ไปสีนั้นนะครับ แล้วเจอกันใหม่episode หน้าขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.